ขอถวายความเคารพ พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม เวียงป่าซาง นครลำพูน รวมทั้งคณะครูบาอาจารย์ที่ถวายการอบรมบาลีในครั้งนี้ และเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลาย รวมทั้ง สาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เจ้าภาพที่ถวายภัตตาหารเช้าและเพลในวันนี้คือ ดร.ปรียนันท์มงคลสุริยเดช และคุณอภิพลจิตแก้ว ต้นไม้ไม่เคยดูดน้ำและปุ๋ยจากดินมาเลี้ยงตัวอย่างเดียว หากยังคายน้ำและทิ้งกิ่งใบ ให้เป็นปุ๋ยกลับคืนผืนดิน อีกทั้งยังให้อาหารและที่พักพิงแก่สรรพชีวิต แผ่คาคบให้นกสร้างรังเพื่อตอบแทนที่ช่วยหว่านเมล็ดพันธุ์ไปทั่วป่า มนุษย์เราก็เช่นกัน ไม่ควรเป็นผู้รับฝ่ายเดียว ควรรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณและทำตนให้เป็นประโยชน์แก่โลกด้วย ต้นไม้สูงใหญ่ได้ มิใช่เพราะมัวแต่แทงยอดขึ้นฟ้าเท่านั้น หากยังหยั่งรากลึกลงไปในดินด้วย ยิ่งสูงเท่าไรก็ยิ่งมีรากลึกเท่านั้น จึงสามารถตั้งมั่นอยู่ได้ แม้ลมกล้าพายุฝนกระหน่ำก็ไม่หักโค่น ผู้ที่มีฐานะสูงเด่นสามารถฝ่าฟันอุปสรรค ยืนหยัดมั่นคงได้ มิใช่เพราะมัวแต่สร้างผลงานให้ผู้คนประจักษ์ หากยังเพราะมีฐานใจที่หยั่งลึก จึงไม่หวั่นไหวกับความผันผวนแปรปรวนของโลกธรรม ยิ่งสามารถหยั่งลงไปถึงต้นทานแห่งความสุขภายในจิตใจ จิตใจก็ย่อมแช่มชื่นเบิกบานอยู่เสมอ แม้จะจนทรัพย์ไร้เกียรติยศไม่มีผู้คนสรรเสริญ เช่นเดียวกับไม้ใหญ่ที่เขียวขจีตลอดปี แม้ในฤดูแล้งที่แห้งผากและร้อนเผาก็ตาม พินิจให้ดี ต้นไม้ยังรู้จักเปลี่ยนแสงแดดให้กลายเป็นร่มเงา เปลี่ยนขยะมูลฝอย หรืออาจมในดินให้กลายเป็นดอกไม้งามและผลไม้หอมหวาน มนุษย์เราก็เช่นกัน ควรรู้จักเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นปัญญา เปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นบทเรียน เปลี่ยนเคราะห์ให้กลายเป็นโชค และเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นสุข หากถือเอาต้นไม้เป็นครู ชีวิตย่อมสงบเย็น เป็นสุข และมีคุณค่าอย่างยิ่ง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ขอให้สาธุชนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภละ ทุกท่านทุกท่านเทอญ